Now, in the Bible, we also learn worshiping God through music and singing.
ในพระคัมภีร์เราก็ได้เรียนรู้ว่าเราสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าผ่านทางเสียงเพลงแล้วก็เสียงดนตรีได้
And I believe that is a right way to use songs and music.
และผมเชื่อว่านี่คือวิธีที่ถูกต้องในการใช้เสียงเพลงแล้วก็เสียงดนตรี
Songs and music it's not created to glorify man.
จริงๆเสียงเพลงเสียงดนตรีเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจะมายกย่องหรือว่าให้เกียรติมนุษย์
Not to focus on our beauty or on our splendor or whatever it is.
ไม่ใช่จะมาเหมือนกับจดจ่อที่ความดีของเราบารมีอะไรของเราแบบนั้น
It's not to glorify ourselves or our feelings.
ไม่ใช่มายกย่องหรือว่าให้เกียรติกับตัวเราเองความรู้สึกของเรา
God created worship, music, and singing for worship.
เพราะพระเจ้าได้สร้างเสียงดนตรีหรือว่าการร้องเพลงเอาไว้เพื่อจะนมัสการพระองค์
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we hope that you are awake and ready to study God's Word.
ผมหวังว่าเช้านี้คุณพร้อมที่จะศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราแล้วนะครับ
This week, we've been talking about why man must worship God.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องทำไมมนุษย์ต้องนมัสการพระเจ้า
If you missed the previous episodes, please listen to them.
ถ้าคุณเองยังไม่ได้ฟังตอนก่อนหน้านี้เนี่ยยังไงอย่าลืมที่จะกลับไปฟังด้วยนะครับ
And don't think that, well, I'm not a musician, so I don't need to learn about worship.
แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าฉันไม่ใช่นักดนตรีฉันไม่จำเป็นต้องมาเรียนรู้เรื่องของการนมัสการก็ได้
Well, if you look at the scriptures, we learn
ถ้าคุณได้ดูจากในข้อพระคัมภีร์ที่เราได้เรียนรู้กัน ไป
that God created us for worship.
ว่าพระเจ้าได้สร้างเราขึ้นมาเพื่อนมัสการพระองค์
Worship, the inner desire to worship something or someone
ใจปรารถนาลึกๆที่อยากจะนมัสการสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าคนใดคนหนึ่ง
is God's design for human life.
ก็คือความปรารถนาที่พระเจ้าใส่ไว้ในใจของมนุษย์ทุกคน
And if you look at the <clears throat> history of Satan,
ถ้าคุณมองย้อนกลับไปดูประวัติเกี่ยวกับเรื่องของซาตาน
you learn that he used to be an angel, a worship leading angel in heaven.
คุณก็จะรู้ว่ามันเนี่ยเคยเป็นทูตสวรรค์หรือเป็นผู้นำนมัสการในสวรรค์
And somehow he wanted worship. Instead of worshiping, he wanted worship.
แล้วมันเองก็อยากที่จะให้ผู้คนมานมัสการมันแทนที่มันจะเป็นผู้ที่นำผู้คนนมัสการพระเจ้า
And that caused his fall.
ก็เลยทำให้มันเนี่ยเย่อหยิ่งแล้วก็ล้มลง
And Lucifer, the worshiping angel, became Satan.
ลูซิเฟอร์ซึ่งเป็นผู้นำที่เป็นทูตสวรรค์ที่เคยนำนมัสการเนี่ยก็เลยล้มลง
So Satan desires worship.
และมันก็เลยกลายมาเป็นซาตานแล้วซาตานเนี่ยมันก็เลยต้องการให้ผู้คนมานมัสการมัน
This is the reason he has created false worship in this world.
มันก็เลยสร้างความเข้าใจผิดให้กับผู้คนแล้วก็ดึงผู้คนเนี่ยไปกราบไหว้นมัสการในสิ่งที่ ไม่ถูกต้อง
Man worship himself.
มนุษย์ก็เลยกลายเป็นผู้ที่บูชาตัวเอง
That's false worship.
นั่นก็ถือว่าเป็นการบูชาหรือนมัสการในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
Man worship money and fame. That's false worship.
มนุษย์เองก็บูชาเงินทองชื่อเสียง อันนั้นก็ผิดอีก
And man worships idols or gods they have created with their imagination.
และ
That's false worship.
มนุษย์เองก็ไปบูชากราบไหว้รูปปั้นที่มนุษย์คิดขึ้นมาเอง เพราะคิดว่านี่แหละคือพระเจ้า
So the lies and the deception and the bondage the devil has created in this world,
ดังนั้นการหลอกลวงการโกหกหรือว่าสิ่งผูกมัดต่างๆที่มันได้สร้างขึ้นมาในโลกนี้
notice is about worship.
มันก็เป็นเรื่องของการนมัสการทั้งสิ้นเลย
So when we worship what is false, we get into bondage.
เมื่อเราไปนมัสการสิ่งที่ผิด มันก็จะทำให้ชีวิตของเราถูกผูกมัดไปด้วย
The devil understands the power of worship.
เพราะมารเนี่ยมันมีความเข้าใจเกี่ยวกับพลังของการนมัสการ
He does,
มันเข้าใจ
because he used to be a worship leader.
เพราะมันเคยเป็นผู้นำนมัสการมาก่อน
And so he's leading people into false worship.
มันก็เลยพยายามจะหลอกล่อผู้คนนำผู้คนให้นมัสการสิ่งที่ผิด
And thereby into bondage, into destruction.
เลยทำให้ผู้คนเนี่ยถูกทำลายแล้วก็มีชีวิตที่โดนผูกมัด
That's why if you look at the music industry today in the world,
ถ้าคุณมองดูอุตสาหกรรมด้านดนตรีในโลกของเราทุกวันนี้
it's really destructive. It is really full of immoral things.
คุณก็จะเห็นว่าหลายๆคนใช้ดนตรีไปในทางที่ผิด แล้วก็สร้างความเชื่อที่มันไม่ถูกต้องให้เกิด ขึ้น
It brings wrong focus.
มันทำให้ผู้คนจดจ่อกับสิ่งที่ไม่ใช่พระเจ้าที่ แท้จริง
It creates wrong emotions and feelings.
ทำให้เกิดความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ในทางที่ไม่ดี
Instead of music being a blessing and creating people and building people's lives,
แทนที่จะใช้ดนตรีเพื่อจะเป็นพระพรแล้วก็เสริมสร้างชีวิต ผู้คน
it's leading them in the wrong direction.
แต่กลับใช้ดนตรีใช้เสียงเพลงเนี่ยนำพวกเขาไปในทางที่ผิด
And notice it is so easy for people to worship these musicians without even knowing.
แล้วมันเป็นอะไรที่ง่ายมากว่าผู้คนเนี่ยจะไปบูชานักดนตรีหรือว่านักร้องเหล่านี้ทั้งที่เขาก็ไม่รู้ว่ากำลังนำเขาไปในทางที่ผิด
And they don't even realize the negative ways it is affecting their lives.
และเขาเองก็ไม่ได้เข้าใจถึงผลกระทบในทางที่ไม่ดีซึ่งจะเกิดขึ้นกับเขา
So we know that music is powerful.
เรารู้แหละว่าดนตรีเป็นสิ่งที่มีพลัง
But when music is used for false worship, it's very dangerous.
แต่ถ้าใช้ดนตรีไปบูชาในสิ่งที่ผิดมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับใครเลย
Now, in the Bible, we also learn worshiping God through music and singing.
ในพระคัมภีร์เราก็ได้เรียนรู้ว่าเราสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าผ่านทางเสียงเพลงแล้วก็เสียงดนตรีได้
And I believe that is a right way to use songs and music.
และผมเชื่อว่านี่คือวิธีที่ถูกต้องในการใช้เสียงเพลงแล้วก็เสียงดนตรี
Songs and music are not, it's not created to glorify man.
จริงๆเสียงเพลงเสียงดนตรีเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจะมายกย่องหรือว่าให้เกียรติมนุษย์
Not to focus on our beauty or on our splendor or whatever it is.
ไม่ใช่จะมาเหมือนกับจดจ่อที่ความดีของเรา บารมีอะไรของเราแบบนั้น
It's not to glorify ourselves or our feelings.
ไม่ใช่มายกย่องหรือว่าให้เกียรติกับตัวเราเองความรู้สึกของเรา
God created worship, music, and singing for worship.
เพราะพระเจ้าได้สร้างเสียงดนตรีหรือว่าการร้องเพลงเอาไว้เพื่อจะนมัสการพระองค์
That's why if <laughs> you look at the book of Psalms,
ถ้าคุณดูจากในหนังสือสดุดี
which is filled with songs written by David,
ซึ่งเต็มไปด้วยบทเพลงที่ดาวิดได้แต่งขึ้นมา
notice that those are songs that glorify God, talk about God, and focus on God.
เราก็จะเห็นว่าบทเพลงเหล่านั้นเนี่ยได้พูดถึงพระเจ้าเป็นการยกย่องเป็นการถวายเกียรติต่อพระองค์
And so the real purpose of music and singing
จุดประสงค์ที่แท้จริงเลยสำหรับการนมัสการ
is to worship God and to focus on God.
การร้องเพลงหรือว่าเสียงดนตรีต่างๆเหล่านี้เนี่ยควรจะถูกนำมาใช้เพื่อถวายเกียรติหรือเป็นการนมัสการพระเจ้า
So I would say this.
ผมอยากจะพูดแบบนี้นะครับว่า
Watch what kind of music you have in your life.
คุณจะต้องคอยดูด้วยนะว่าทุกวันนี้เนี่ยคุณฟังเพลงอะไรอยู่
Don't just listen to whatever your favorite celebrity creates.
คืออย่าฟังไปเรื่อยอย่าไปฟังเพราะว่าอ้อคุณชอบนักร้องคนนั้นดาราคนนี้
Those things affect our lives without even realizing.
เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะส่งผลกระทบกับชีวิตของเราโดยบางครั้งเราก็ไม่รู้ตัว
However, we are also learning that singing and music is not the only way to worship God.
แต่เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าการนมัสการพระเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องผ่านทางเสียงดนตรีหรือเสียงเพลงเท่านั้น
Worshiping God is an attitude of the heart. It's about our beliefs.
การนมัสการพระเจ้ามันก็คือท่าทีที่อยู่ในหัวใจของเรามันเกี่ยวข้องกันกับความเชื่อของเรา
Yesterday, we're learning how when we put Jesus in the center of our lives, that's worship.
เมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้กันไปว่าเมื่อเราให้พระเยซูเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรานั่นก็ถือว่าเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วย
Did you know that when you worship Jesus and put him in the center of your life,
รู้ไหมว่าเมื่อคุณนมัสการพระเยซูและให้พระองค์เป็นศูนย์กลางของ ชีวิต
you can actually close the door of your life to the enemy?
คุณกำลังปิดประตูแห่งชีวิตของคุณต่อศัตรูทั้งหมดเลย
Because our worship really opens the door for the devil or shuts the door.
เพราะว่าการนมัสการของเรานั้นก็จะเป็นการเปิดประตูหรือเป็นการปิดประตูต่อมารก็ได้
Now, look at what are you glorifying, magnifying, and focusing on in your life.
คุณจำเป็นจะต้องคอยดูด้วยนะว่าในชีวิตของคุณเนี่ยคุณกำลังยกย่องอะไรบูชาอะไรหรือว่าให้เกียรติกับอะไรอยู่
That is forms of worship, all right?
เพราะว่าตรงนั้นมันก็จะถือว่าเป็นรูปแบบของการนมัสการ ด้วย
And those things can really open the door for the enemy to get into your emotions, your thinking, and your decisions.
เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นการเปิดประตูให้กับมารหรือศัตรูที่จะเข้ามาในชีวิตในความคิดในการกระทำของคุณ
But true worship, which puts Jesus in the center,
แต่การนมัสการที่แท้จริงก็คือการยกย่องให้พระเยซูเป็นศูนย์กลาง
holds your life together.
แล้วความจริงตรงนี้ก็จะพยุงชีวิตของคุณทุกๆด้านเข้าด้วยกัน
I tell you, when you are a worshiper of God, the devil cannot destroy you.
เมื่อคุณเป็นผู้นมัสการพระเจ้าอยู่เสมอคุณรู้ไหมว่ามารมันไม่สามารถทำลายคุณได้เลย
And one of the things that really holds us in bondage is Dangerous emotions we have.
แล้วอย่างหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเหมือนยังตกเป็นทาสก็คืออารมณ์ในทางที่ไม่ดี
So many people are in bondage by their emotions.
หลายๆคนเนี่ยตกเป็นทาสเนื่องจากอารมณ์ของตัว เอง
And I'm telling you, when you worship Jesus and put Jesus in the center,
แต่เมื่อคุณนมัสการพระเยซูและให้พระเยซูเป็นศูนย์กลาง
even your emotions can be redeemed.
อารมณ์ของคุณนั้นก็จะถูกกู้คืนมา
You will have right emotions through worship of Jesus Christ.
คุณจะเห็นว่าคุณมีอารมณ์ที่ถูกต้องเกิดขึ้นผ่านทางการนมัสการพระเยซู
That's why putting Jesus in the center holds your life together.
การให้พระเยซูเป็นศูนย์กลางของชีวิตก็จะทำให้ชีวิตทุกๆด้านของคุณนั้นน่ะดีไปด้วย
And so how does God teach us to worship?
แล้วพระเจ้าสอนเราให้นมัสการพระองค์ยังไง
It says by putting Jesus first and center in our lives.
ก็โดยการให้พระเยซูมาก่อนและให้พระเยซูเป็นศูนย์กลางของชีวิต เรา
Well, you see, when you seek God first,
เมื่อคุณแสวงหาพระเจ้าก่อน
that is worship.
นั่นก็คือการนมัสการเหมือนกัน
When you seek to study His word, that's worship.
เมื่อคุณใช้เวลาที่จะศึกษาถ้อยคำของพระองค์นั่นก็ถือว่าเป็นการนมัสการเหมือนกัน
When you grow spiritually, that's worship.
เมื่อชีวิตทางฝ่ายวิญญาณของคุณเติบโตขึ้นก็เท่ากับเป็นการนมัสการพระเจ้าไปด้วย
Because all these activities help you put Jesus in the center of your life.
เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณทำในภายนอกกำลังช่วยให้ชีวิตของคุณเนี่ยยกย่องให้พระเยซูเป็นศูนย์กลาง
You look at what people are pursuing ferociously in their daily life.
คุณลองดูแล้วกันว่าผู้คนเนี่ยเขาให้อะไรที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่เขาแสวงหามากที่สุดในชีวิตทุกวัน
And you can tell what they worship in their heart.
แล้วคุณก็สามารถจะทำนายได้ว่าในใจของเขาเขากำลังบูชาอะไรอยู่
Now, of course, they will not say, I worship this, I worship that in their words.
แต่ว่าผ่านทางคำพูดเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาว่าฉันกำลังบูชาสิ่งนั้นสิ่งนี้
But the thing they pursue with all their heart, the thing they put in the center of their life is what they worship.
แต่ว่าสิ่งต่างๆที่เขามุ่งแสวงหาด้วยสุดหัวใจของเขาแล้วเขาก็ยกย่องให้สิ่งนั้นเป็นศูนย์กลางก็เท่ากับเขากำลังบูชาในสิ่งนั้น ด้วย
I've heard one pastor say this,
ผมได้ยินศิษยาภิบาลท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า
that we become like what we worship.
เราก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่เรากำลังบูชาอยู่
That's a powerful statement.
อันนี้เป็นประโยคที่มีพลังมากๆเราก็จะเป็นเหมือนกับสิ่งหรือผู้ที่เรากำลังบูชาอยู่
We become what we worship. What we worship influences our lives.
เพราะว่าสิ่งที่เราบูชาหรือผู้ที่เราบูชาอยู่นั้นเนี่ยก็จะส่งผลกระทบกับชีวิตเรา
So false worship is dangerous.
การบูชาสิ่งที่ผิดนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายสำหรับชีวิตตัวเอง
But worshiping Jesus and putting him in the center of our life,
การที่เรานมัสการบูชาพระเยซูแล้วก็ให้พระองค์มาก่อนทุกอย่างให้พระองค์เป็นศูนย์กลางในชีวิต
again, the book of Colossians simply tells us this.
ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของเราและในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยก็ได้บอกกับเราด้วย ว่า
That in him, in Christ,
ในโคโลสีบอกกับเราว่าในพระองค์ในพระคริสต์นั้น
notice, all things hold together.
ทุกสิ่งนั้นประสานเข้าด้วยกัน
In Christ,
ในพระคริสต์
all things.
ทุกสิ่ง
Well, that includes your marriage,
ก็รวมไปถึงชีวิตคู่ของคุณ
your soul,
จิตใจของคุณ
your financial life,
ชีวิตการเงินของ คุณ
your family life,
ชีวิตครอบครัวของคุณ
your calling,
การทรงเรียกของคุณ
your health.
สุขภาพของคุณ
All things are held together.
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งเดียวกันเลย
One translation says,
มีฉบับการแปลเล่มหนึ่งได้บอกว่า
all things hold together and all things find its meaning.
ทุกสิ่งประสานเข้าด้วยกัน ทุกสิ่งก็จะได้พบกับความหมายที่แท้จริง
This is the power and the beauty of putting Jesus in the center.
นี่คือพลังและความงดงามของการที่เรายกย่องให้พระเยซูเป็นศูนย์กลาง
Things may come against your life to break your life apart.
มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเพื่อต้องการจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยแตกสลายไม่เป็น ท่า
But when Jesus is in the center,
แต่ถ้าพระเยซูได้เป็นศูนย์กลางของชีวิตคุณ
He holds our life together.
พระองค์จะเป็นผู้ที่พยุงชีวิตของเราเอาไว้เอง
In one of the parables Jesus shared, he said this,
มีคำอุปมาเรื่องหนึ่งที่พระเยซูได้แบ่งปันพระองค์ได้บอ กว่า
that if we build our lives on His word,
ถ้าเราเสริมสร้างชีวิตของเราขึ้นบนถ้อยคำของพระองค์
our lives will not be knocked down by the storms of life.
ชีวิตของเราก็จะไม่พังทลายไปจากพายุที่ซัดเข้ามาในชีวิต
And His word is the truth.
และถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นความจริง
Again, what Jesus is saying here is this,
สิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้พูดเอาไว้ตรงนี้ก็ คือ
that when our life is built on a right foundation,
เมื่อชีวิตของเราถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานที่ถูกต้อง
nothing in our lives can be destroyed.
จะไม่มีอะไรในชีวิตของเราที่จะถูกทำลาย เลย
So it is Jesus who is the center of our life, who holds our life together.
ดังนั้นพระเยซูคริสต์ผู้ที่เป็นศูนย์กลางของชีวิตเราก็จะเป็นผู้ที่พยุงชีวิตของเราไว้ด้วยกัน
See, I believe that many of you did not think about worship in these ways.
ผมเชื่อว่าเราหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้เข้าใจเรื่องของการนมัสการในลักษณะ นี้
But that's exactly what worship is all about.
แต่นี่ก็คือความหมายของการนมัสการที่พระคัมภีร์สอนเรา
Well, we will end this teaching with Revelation 4:11.
เดี๋ยววันนี้เราก็จะจบการสอนในเรื่องนี้ด้วยข้อพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่4ข้อ 11
It says, "You are worthy, O Lord, our God, to receive glory and honor and power, for you created all things, and by your will they were created and have their being."
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงสมควรที่จะรับพระสิริพระเกียรติและเดชานุภาพ เพราะพระองค์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่ง และพระดำรัสพระดำริของพระองค์ สิ่งเหล่านี้ได้ถูกสร้างขึ้นและเป็นอยู่
You see, we can turn these words into songs and it'll be powerful.
เราสามารถที่จะใช้ถ้อยคำตรงนี้มาแต่งเป็นเพลงก็ได้ รับรองเลยว่าจะเป็นเพลงที่มีพลังมากๆ
But this is not just used in the light of music and singing.
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแค่เนื้อเพลงเท่านั้น
This is truth.
แต่นี่คือความจริง
Truth about who God is
เป็นความจริงเกี่ยวกับว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ใด
and truth about what worship is.
แล้วก็เป็นความจริงเกี่ยวกับเรื่องของการนมัสการที่แท้จริงคืออะไร
Worship is acknowledging the Creator.
การนมัสการที่แท้จริงก็คือการยอมรับว่ามีพระผู้ สร้าง
And He is the source of our life.
และพระองค์นี่แหละที่เป็นแหล่งของชีวิตเรา
Become a worshiper.
อยากจะหนุนใจให้คุณเป็นผู้นมัสการ
Not just on Sunday morning,
ไม่ใช่เฉพาะเช้าวัน อาทิตย์เท่านั้น
but every single day of our life.
แต่ทุกๆวันในชีวิตของเรา
Acknowledging God in all areas of our lives.
ให้คุณยอมรับแล้วก็รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเหนือชีวิตของเราใน ทุกๆด้าน
Well, we hope that this teaching will continue to help you.
เราก็หวังว่าคำสอนในเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นพระพรกับคุณ
Thank you for joining us. We'll see you again next time.
ขอบคุณมากนะครับที่มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเราและกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ